สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปทางช่องโบราณจารย์จะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง ในปกิณกะคำทำนายทางโหราศาสตร์กันสักเล็กน้อย พอเป็นแนวทางให้ขบคิดพิจารณา ถ้าฟังแล้วตรงกับใจก็ฟังไว้ ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ก็อย่าถือสาเอาเป็นสาระเลยนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายหัวข้อเรื่องจากปกคลิปที่ว่าฟื้นชีวิตปลุกวิญญาณ ในที่นี้ทางโบราณจารย์ขอสื่อถึงความหมายของสิ่งใดต่างๆที่หยุดนิ่งหมดสภาพหมดความสำคัญไม่มีไม่ได้ใช้ประโยชน์หมดสมัยนิยมถ้าจะหมายถึงจิตวิญญาณก็จะสื่อถึงสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าความเชื่อความศรัทธาในเรื่องต่างๆที่มีคนมากระทำการให้สิ่งเหล่านั้นกลับมาใช้งานได้อีกมีประโยชน์มีความสำคัญได้รับความนิยม อาทิตัวอย่างเช่นการปรับปรุงบ้านทรงโบราณเป็นทรงโมเดิร์นสมัยใหม่ ปรับแต่งรถรุ่นเก่าๆที่เลิกใช้เลิกผลิตมาทำเป็นรถคลาสสิกหรือรถแนววินเทจ หรือจากการใช้น้ำมันมาเป็นการใช้ไฟฟ้า ถ้าจะให้หมายถึงบุคคลก็จะยกตัวอย่างเช่นศิลปินนักร้องนักแสดงบางท่านที่ออกจากวงการไปนานแล้วจะได้กลับมามีความนิยมใหม่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ประมาณนี้ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็จะเป็นผลอันเนื่องมาจากดาวอาทิตย์และดาวเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนเดียวกันคือเรือนราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะส่งผลต่อเจ้าชะตาในลัคนา สิบสอง ราศีเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันครับ เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎจากการที่ดาวอาทิตย์มาร่วมเรือนกับดาวเกตุในเรือนราศีกรกฎซึ่งเป็นเรือนตนุหรือเรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎหรือที่เรียกกันว่าดาวอาทิตย์ดาวเกตุมาทับลัคนาซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะส่งผลต่อชาวราศีกรกฎคือในด้านการเงินแบบชัดๆกันเลยทีเดียวนั่นย่อมหมายถึงชาวราศีกรกฎจากอดีตที่เคยตกระกำลำบากขาดแคลนทุนทรัพย์เงินขาดมือชักหน้าไม่ถึงหลังหรือชีวิตที่ผ่านมาการทำมาหากินมันฝืดเคืองเสียเหลือเกิน หรือบางท่านอาจจะบ่นกับตัวเองว่าชีวิตนี้ทำไมมันยากจนข้นแค้นเสียเหลือเกิน หรือบางท่านอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเสียทีเดียว แต่หมายถึงศักดิ์ศรีความมีตัวตนจากที่ผ่านมาจะเป็นเสมือนว่าเป็นคนโนเนม ไม่มีใครรู้จัก หรือไม่ค่อยจะมีความสำคัญในสายตาคนอื่น หรือบางท่านอาจจะถึงขั้นปลีกตัวเองออกจากสังคมไปเลยก็ได้ หรือเป็นคนประเภทแถวหลังสุด คนทั่วไปมองไม่เห็นมองข้ามว่างั้นเถอะ จากนี้ไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จากที่จั่วหัวเรื่องจากปกคลิปที่ว่าฟื้นชีวิตปลุกวิญญาณ อันจะเป็นการสื่อความหมายที่ว่า จากคนที่สิ่งที่หมดความหมายไร้ราคา จากที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะพลิกฟื้นชีวิตความเป็นคนคนใหม่ สิ่งใหม่ๆ เติมเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ และพลังชีวิตที่ดีงามในวันข้างหน้า แม้กระทั่งเจ้าตัวชะตาเอง ก็คาดคิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง อาทิเช่น จากที่ลำบากด้านการเงิน ก็จะมีโชคลาภหรือมีโอกาส มีช่องทางที่จะทำเงิน จากที่ว่าจนก็กลับมารวยได้ วงเล็บ ความรวยมีหลายระดับนะครับ คนเรานิยามความรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จากคนที่โนเนม และคนที่ไม่มีความสำคัญในสายตาใครๆ ก็กลับมามีชื่อเสียง มีคนให้ความสำคัญ มีคนนิยมยกย่อง อาทิเช่น บางคนจากตะเวนแข่งประกวดร้องเพลง ประกวดความสวยงาม หรือแข่งขันด้านความรู้ความสามารถ หรือด้านกีฬา พอโอกาสเช่นนี้มาถึง กลับมาชนะโด่งดัง เปรี้ยงปร้างชั่วข้ามวันข้ามคืนซะงั้น เรื่องเช่นนี้มีให้เห็นบ่อยๆในเวทีประกวดต่างๆ ถ้าจะมองทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับ หรือประเภทสายมู ก็ไม่ต้องดูอื่นไกลละครับ ดูที่ตัวเจ้าชะตาเป็นหลักเลยก็ว่าได้ เมื่อใกล้จะเข้าช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ท่านจะรู้สึกในตัวตนได้เองเลยว่า ท่านมีองค์ไหม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มกายหรือเปล่า ท่านมีเซนส์พิเศษที่สามารถรับรู้ในจิตวิญญาณได้เลย หรือบางท่านที่ได้ปฏิบัติธรรม ด้านจิตภาวนา จะเป็นสายสมถกรรมฐาน หรือสายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็จะได้องค์ธรรม หรือองค์ฌานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นเพราะด้วยจิตเดิมแท้ของท่านตั้งแต่อดีตชาติได้ส่งผลต่อท่านแล้ว สิ่งที่กล่าวมาในเรื่องจิตวิญญาณ หรือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ว่ากันไม่ได้ มันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลครับ ไม่ใช่จะมีได้ทุกคนเสมอไป ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณอาจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ